สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy นะคะสำหรับคลิปนี้นะก็อยู่กับหงทัชชาภาขินคุณพักดีนะคะ แล้วก็
รุจิราเด่นแฉ่งค่ะ เราสองคนอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลำปางค่ะวันนี้น้องหงวันนี้มาแนะนำอะไร
ค่ะ วันนี้หงจะพาพี่รู้มาดูตัวตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นตัวนี้เป็นขนาด 14 คิวเนาะตัวนี้นะคะทำไมหงต้องแนะนำตัวนี้เพราะว่าหงรู้สึกว่าตู้เย็นตัวนี้มันเด่นสะดุดตาเนาะแล้วก็พอดีอยากได้ตู้เย็นใหม่ ก็เลยขออนุญาตแนะนำเป็นรุ่นนี้ซึ่งสวยถูกใจค่ะ มันเป็นสีเบจนะ ตัวนี้จะเป็นตู้เย็น LG รุ่น GN-X392PB นะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้สำหรับครอบครัวที่อยู่กันประมาณ 3-4 คน ซึ่งตอนนี้ที่บ้านของหนูก็อยู่ประมาณ 3-4 คน ก็เลยอยากได้ตู้เย็นใหม่ให้แม่
อ๋อ
ก็เลยอยากจะอวดโฉมตู้เย็นตัวนี้สีสวยสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดกำลังดี ค่ะ
เอาไว้แช่ของเยอะๆสำหรับบ้านที่ชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ค่ะพี่รู้
เดี๋ยวขออนุญาตดูช่องแช่แข็ง
ได้ค่ะ
ช่องแช่แข็งก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นช่องแช่แข็งค่ะพี่รู้
ค่ะ
ตัวนี้คือสำหรับตัวตู้เย็น LG เนี่ยที่ชอบอะเพราะว่าตัวในส่วนของชั้นทำน้ำแข็งตัวนี้ค่ะ มันสามารถถอดออกได้ค่ะพี่รู้บางทีอะเราอะต้องการแช่อาหารในปริมาณได้เยอะเนาะซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนาะที่บ้านที่ใช้อยู่อะค่ะในส่วนของตัวทำน้ำแข็งอะมันจะยึดติดกับด้านหลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเอาออกไม่ได้แต่สำหรับของ
ค่ะ
LG เนี่ยคือชอบตรงที่เขาสามารถถอดออกมา
ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
ขออนุญาตนะคะพี่รู้
ค่ะค่ะ
ถอดออกมาพี่รู้ถือไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกระจกไว้ให้แล้วค่ะน้องหง
เนี่ย แล้วคราวนี้เราสามารถถอดตัวทำน้ำแข็งตัวนี้ออกถ้าเราไม่ใช้
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วเราก็ใส่ชั้นแบบนี้ไปได้เลย
ถูกต้องค่ะพี่ มันก็จะทำให้ช่องเก็บความเย็นตรงนี้ค่ะทำน้ำแข็งตรงนี้คือมันใหญ่ขึ้นพี่รู้สามารถแช่อาหารได้เยอะอย่างที่พี่รู้ต้องการเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสามารถแช่ออกได้อันนี้แล้วก็ในระบบของตัวนี้คือเขาจะเป็น
ค่ะ
multi air flow
ค่ะ
ทำความเย็นจากด้านหลังออกมานะคะ กระจายความเย็นรอบทิศทางเลยเขาจะมีช่องเห็นไหม มันจะมีช่องทำความเย็นหมดเลยทางด้านในเนี่ยด้านบนมีหมดเลยค่ะพี่รู้เพราะฉะนั้นพี่รู้ไม่ต้องกลัวค่ะว่า เวลาพี่รู้แช่อาหารแข็งเนี่ยมันจะไม่ทั่วถึงตัวเนี้ยมันจะทั่วทิศทางเลย multi air flow เนาะรุ่นนี้ก็คือเขาจะผลิตมาสำหรับของยี่ห้อ LG นะคะ
สรุปง่ายๆคือระบบเนี้ยกระจายลมนะคะกระจายลมความเย็นไปทั่วนี่เลยตัวนี้เมื่อกี้สังเกตเห็นเนาะน้องหมูถ้าเราไม่ถอดเราก็ยังสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้
ใช่เลือกซ้ายขวาได้สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ ใช่ ใช่
ซึ่งมันก็เลยถูกใจเพราะว่าของหุ่นเยอะมากที่บ้านอ่ะแม่เขาของเยอะค่ะ
ใครถนัดซ้ายถนัดขวานะคะ สามารถเลื่อนได้ตามความถนัดของตัวเองได้เลยนะคะช่องแค่ฟิตให้มาแบบใหญ่
ช่องมันใหญ่
เดี๋ยวเรามาดูช่องแช่ปกติกันนะคะ
สำหรับช่องแช่ปกติ ใหญ่ไหมคะ
สวยค่ะ สวยแล้วก็ ดูแบบว่า
มันดูหรูหรานะพี่รู้แข็งแรง
ดูสะอาดค่ะ ดูสะอาดตาดีเนาะ
ใช่ สีมันดูแบบคลีนอ่ะ
ค่ะ
มันดูคลีนมากเลยค่ะพี่
คุณลูกค้าชั้นวางของเนี่ยทาง LG เขาทำให้มาเป็นกระจกเลยนะ เป็นกระจกนิรภัยเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะแตกง่าย เจอความเย็นแล้วมันจะร้าวจะนู่นนี่นั่น หมดกังวลไปด้วยได้เลยนะคะ
ค่ะตัวนี้พี่รู้ค่ะกระจกนิรภัยรับน้ำหนักได้ถึง150กิโล สามารถแช่ของได้แบบเต็มที่เลยค่ะเต็มที่จริงๆและนี่ในส่วนของช่องนี้ก็ใหญ่จุใจเห็นไหมพี่รู้ดูความกว้างของเขาใหญ่มาก
150 กิโล ค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้านล่างนะคะดูในส่วนของช่องแช่ผัก
ค่ะ
ช่องแช่ผักใหญ่อะพี่รู้
คือถ้าใครลูกค้าชอบกินแตงโมนะแช่ได้ทั้งลูกเลย
แช่เลยค่ะสับปะรดแตงโมแคนตาลูปค่ะใส่ลงไปทั้งลูกเลยค่ะ
ค่ะ ใส่ลงไปทั้งลูกคงความสดได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะจะ เป็นระบบ door cooling นะคะคือปกติเนี่ยตู้เย็นเขาจะทำความเย็นจากด้านหลังออกมาอย่างเดียวใช่ไหมแต่ในส่วนของ
ค่ะ
LG เนี่ยเขาจะทำในส่วน
ค่ะ
door cooling ตัวนี้ค่ะที่พี่รู้เห็นด้านข้างนะคะเขาจะปล่อยลมออกมาจากด้านข้างประตู
ค่ะ อืม
ทำให้ลมอ่ะมันออกมารอบทิศทางค่ะตัวนี้มันเหมือนนะคะเป็นม่านลมที่อยู่ด้านหน้า
ใช่เป็น
กักเก็บความเย็นทำให้อาหารมันสดชื่น
ใช่เป็นม่านลมที่ป้องกันความเย็นระเหยออกมานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเวลาว่าคุณลูกค้าเปิดตู้เย็นประตูเปิดประตูตู้เย็นไว้ ไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไหลออกมามากค่ะเพราะตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการป้องกันไม่ให้ความเย็นออกจาก
ใช่ค่ะพี่รู้
ตัวตู้เย็นได้เลยนะคะ
ดูช่องวางของค่ะพี่รู้มันใหญ่อลังการมากเลยนะนี่คือมันไม่ได้ใส่ขวดน้ำแค่หนึ่งขวดนะมันใส่ได้สองขวดสองขวดเลยนะคะพี่
ค่ะอ๋อใช่ใช่
ใส่ได้เยอะมาก จุใจเลยค่ะแล้วก็มีแผงสำหรับใส่ไข่ให้เราด้วยนะคะตัวนี้
แผงใส่ไข่ก็ออกแบบมาดูหรูเพียวสวยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่
ลูกค้าอาจจะกังวลอาจจะกังวลว่าสีเบจขาวๆแบบนี้เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยมันอาจจะมีรอยเปื้อน รอยเปื้อนรอยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่า LG เขาออกแบบมาวัสดุที่ใช้ทำเนี่ย
ใช่
ก็คือทำความสะอาดง่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นรอยง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าสีเบจแล้วมันจะเปื้อนง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คงความสวยอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะให้คุณลูกค้าดูด้านข้าง
ใช่
ด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะ LG น้องหงตัวนี้ LG เขาหุ้มหนังมาเลย
ค่ะ ค่ะ
หุ้มหนังมาเลยนะคะ คุณลูกค้าดูได้นะคะ ต
ปกติมันจะเป็นแบบสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราจับอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกลัวว่ามันจะไปแบบไปรั่วไปอะไรไหมอะไรเงี้ย
ัวนี้ ใช่เป็นสแตนเลส ใช่ค่ะ อันนี้ให้สัมผัสเวลาคุณลูกค้าไปสัมผัสเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไฟดูดนะคะเขาหุ้มกันฉนวนหนังมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วในส่วนของตู้เย็น LG นะคะตัวเนี้ยเขาจัดประหยัดไฟนะคะเป็นเบอร์52ดาวนะคะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องแล้วค่ะ
ก่อนเราจะเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเราต้องดูอะไรคะพี่รู้
ค่ะ เบอร์5ค่ะ
และ
ดาวค่าใช้จ่ายค่าไฟต่อปี
ดูมอกด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะมอกค่ะมาตรฐานของการอุตสาหกรรมนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ตัวนี้ถูกใจมากๆเลยน้องหงพี่รู้จะไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
พี่รุธสามารถไปดูได้ที่นะคะ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือว่าออนไลน์นะคะ แต่บางทีพี่รุธไม่สะดวกเข้าไปที่สาขาใช่ไหม
ค่ะ
พี่รุธสามารถเข้าไปดูได้ที่
ค่ะ
www.powerbuy.co.th นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line Official ของสาขานั้นๆได้เลยค่ะพี่รุธ
โอเคหรือว่าถ้าบัญชีพี่ยังไม่ชำนาญในเรื่อง
แต่คราวนี้ ใช่ ใช่
อะไรล่ะช่องทางแบบนี้
โซใช่โซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
โซเชียลพี่รู้ก็โทรไปเลยค่ะมี4ตัวเท่านั้นเบอร์
ค่ะ 1324ช็อปง่ายในคลิกเดียวค่ะพี่รุ
ค่ะโทรไปหาได้เลยนะคะคุณลูกค้าจะสั่งให้ไปส่งที่ไหนเราส่งฟรี
ค่ะ ค่ะ ส่งฟรีใช่ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะเลย ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะคุณลูกค้าอยู่กรุงเทพอยากให้ส่งที่จังหวัดลำปางก็ได้นะคะน้องหง
จ้า ใช่ส่งได้ค่ะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ทุกที่ทั่วไทย
ทุกที่ทั่วไทย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวถ้าคุณลูกค้าถูกใจนะคะคลิปของเรานะคะก็กดแชร์กดให้หัวใจเรามานะคะ เรากับสองคนนะคะน้องหงกับพี่รุ้นะคะอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลำปางวันนี้ต้องข่อตัวก่อนนะ
ใช ค่ะ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มนะคะแล้วก็กลับมาพบกับพี่หงแล้วก็พี่ลุใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
อ่ะหงไปใส่ตังใส่ตังใส่ตังไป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 
ไปไปค่ะ เอาไปไปด้วยสิ ไปไปด้วยค่ะไปไปด้วย
อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะมาหาเรานะ
ไปไป มาแล้วนะ